เหล่าชาวแก๊ง โคตรเยอะ <laughs> นี่มันเหล่าชาวแก๊งนี่หว่า ไม่ต้องกรี๊ดพี่มาทุกวัน นี่ไง เป็นไรครับคุณพี่ <laughs> อาการบาดเจ็บสาหัสนั่นแหละ <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีนะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะผมจะพบกับผมอีกครั้งผมเกม State of Decay นะ เดี๋ยวคงจะมีซอมบี้บุกบ้านนะผมเมื่อครั้งที่แล้วเราตัดออกจากตรงนี้ไปนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ต้องกลับไปตรงจุดนี้นะจุดที่มี quest นะผม อาจจะมืดๆนิดหน่อยนะผม มา ไปทางนี้ดีกว่า ปาดไปเต็มๆ ตรงนี้ก็มีบ้านแดงอีก <laughs> โคตรเยอะ แหมเข้ามาในโซนนะฮะ โซนดูเดือดซะด้วย โอเคตรงนี้ ถึงแล้ว มันจะมีอะไรมาเล่นงานเราปะเนี่ย หวังว่าจะไม่มีเลย ว่าไงเพื่อนโอ้ยไม่มีก็แย่ละโคตรเยอะ ตัวนี้ไปไหนวะ เราไปโอ้โหสกาดีมากเพื่อน โคตรเหนื่อย เดี๋ยวแป๊บแป๊บหาของก่อน
Oh, I like this.
เยี่ยมได้ระเบิดมาได้ของก็ไปขายได้ เราต้องเก็บไปเยอะนะ เอาไว้ขายเขา
Eh, that'll do.
กระสุนปืน เอาแล้ วลั่นๆงามๆเขาต้องการที่จะมาอยู่ด้วยวะ
That was damn We could use a place to stay.
โอเค skill ซ่อมรถ
We could use a place to stay.
จัดไป
Thank you for taking us in.
เหมือนเขาต้องการที่จะมาอยู่ประมาณ2 คนนะ งานงอกแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบพาเขากลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวจะโดนกระทืบตายซะก่อน โอเคมีสมุดคอมพิวเตอร์ โอ้ยลั่นอีกแล้ว โอเค ค่อยๆเก็บแล้วกันแต่ไม่ทันละมันลั่นแล้วก็ เอาให้สุดเลยแล้วกัน
How am I supposed to carry that?
อึ๊บ โอเคสวยงามมาก ซอมบี้เคาะประตูนะ ตรงนี้มีไหม มีขวานว่ะ เป็นขวานจะเป็นเบลด นะ
I can't carry that.
เดี๋ยวผมทิ้งเบสบอลไปก่อนแล้วกันมันจะพังแล้วเอาขวานมาใช้ เดี๋ยวใกล้จะเช้าแล้วผมไม่ต้องห่วงนะ สถานการณ์น่าจะดีขึ้นกว่า นี้
That should do it.
โอเค
Yep.
โอ้โหเขามีของแค่นี้ เข้ามา2คนก็ครบ5นะ คนนี้ก็เป็น warlord นะครับ builder ผมเจอละ builder พนักงานใหม่ <laughs> ที่เป็น builder เดี๋ยวผมต้องนำพาเขากลับไปที่บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเจ้านี่ก่อน หรือว่าเราจะย้ายบ้านเลยวะเพื่อนๆ ก็ได้นะ ถ้าเราย้ายบ้านนะผมเราจะมาอยู่ตรงไหนดี เราต้องหาข้อมูลก่อน ไม่ต้องหาข้อมูลหรอก หาทำเลดีกว่า
I know some people think I might be ruthless, but I just think
ตรงนี้ต้องการ6คน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะ กลางเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปย้ายกันเลย น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะผม ไม่งั้นผมก็ต้องห่อสังขารกลับบ้านไปไกลๆ
Incoming horde. Move.
ถ้าอยู่กลางๆนี่ก็ยังพอไหวเนี่ย โอเค โอ้โบลเดอร์โคตรเยอะ
Loader here.
เกือบชนไปเมื่อกี้นี้ เอ้ย รถคันนี้มันดีเว้ยเฮ้ย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ว่ะเพื่อนๆ แต่ขึ้นด้านหน้าได้อยู่ เดี๋ยวถอยหลังนิดนึง อย่าโดนเกาะหน้ารถนะ ไปกระโดดข้ามไปเลย ว้าว โอ้โห หน้าทิ่มด้วย โอ้โหพยาบาลผมเริ่มหมดแล้วว่ะ ผมต้องไปหาแล้ว เป็นบ้าน อ๋อที่บ้านหลังนี้ผมเคยอยู่ดีกว่า แต่ก็โอเค อยู่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร พาเพื่อนจัดการ
We got deadheads coming at us every which way.
เข้าไป เคลมบ้านหลังนี้กันเถอะ อุ๊ยอะไรอะไร
Yeah, that's that.
หืม อุ๊ย ตบหน้าผม เนี่ย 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 เอาสิ เอาไปที โอ้
This place looks like a fixer-upper. We could really build something here.
นิดหน่อยก็เหนื่อย จะมีพื้นที่ตรงไหน ไปโลเหรอ งานงอกละ
That is one nasty.
เฮ้ย ไหนวะ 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 อุ้ย อุ้ย โอเค ปืนนี้ โอเค ผ่าแล้วกระสุนหมด อุ้ย นี่ไง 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 ลงไป อุ้ย ลงไป อุ้ย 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 โดน โดน เกือบตาย
Almost out.
โคตรดูเดือด ซอมบี้ที่นี่มันเดือดจริง ไหนวะตัวนึง อุ้ย มันไง นี่ไง ลุกขึ้นมาตบเฉยเลย ลงไป เออ ลงไป อ๋อ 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 สถานการณ์ตึงเครียด
Wait a sec. I think I hear more of them.
โอเค ถึงต้องไล่เคลียร์ซอมบี้ก่อน มาดิเอาสิ โคตรเหนื่อย มาเดี๋ยวเรามาเคลมที่นี่กัน ให้เป็นบ้านที่ได้อยู่ของเรา เรียบร้อยนะฮะ
Heads up. Well, at least things can't get any worse.
builder ขอมาเซ็ตหน่อยสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้บุกบ้านนะ งามไส้ละ คนนี้เราเล่นปะคนนี้ปะไม่ใช่นะ โหเดี๋ยว นี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะเฮ้ยโดนจับแม่งเลย เพื่อนโดนจับได้ไงเนี่ย มาเนี่ย โอ้โห เอาคนนี้คนนี้โอ้โหสภาพค่อนข้างแย่ เดี๋ยวผมต้องเล่นเขาก่อนใช่ไหม อ๋อไม่ต้องก็ได้นะ น่าจะเคลียร์ละ โอเคมีสล็อตใหญ่นะผม
Take it easy. Try to be straight and fight this thing.
เดี๋ยวผมต้องอัพ สล็อตใหญ่ที่ผมอัพเป็นเจ้านี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็พยาบาล อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะผม ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวผม ไปดูคน นี้สิ
Hold up for a bit.
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวละครหลังตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนไปปืนเขานะผมเดี๋ยวผมจะใช้ปืน อ๋อยังมีอยู่หรอวะเนี่ย น่าถือมาบ้างโอเค แล้วก็ ระเบิดมาแล้วครับผม น้ำมัน
Barely lift this.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยนะฮะ ตรงจุด บ้านแดงนะผมเอาเยี่ยวอ่ะ เราเอายู builder ไปปั่นนะผมเดี๋ยวว่าเราต้องโอ้โหตรงนี้ไม่ไหววะต้องตรงข้ามนะผม เราเอาเพื่อนไม่ได้นะผมอยากตอนแรกผมก็อยากเอาเพื่อนไปนะ แต่เอาไปก็โดนกระทืบตายนะผมจะไปทำไมครับเนี่ย
I need a rest.
เพราะว่าซอมบี้พวกนี้มันโหดนะมันจับทีสองทีก็โอ้โห ก็จะไปสวรรค์กันหมดแล้วนะฮะ <laughs> ชีวิตมันช่างน่าเศร้านะ โอเคคือรถ เอาแล้วนี่มาไงอ่ะ เอา จะตามมาทำเพื่อ เดี๋ยวตามมาทำไมวะเนี่ย หรือว่าผมไม่ได้กด cancel ผมต้องกด disfollow ก่อน สองคนเลย <laughs> ถ้าเราให้เขา follow นะ บอกเลยว่า งามไส้นะครับผม จุดที่เรา mark ก็ต้อง mark ตรงนี้ไว้ ไป let's go ไม่เติมน้ำมันเลยแต่ถึงอยู่ อุ้ยโคตรโหดนี่ต้องขึ้นข้างๆนะผมถ้าหน้าชนนี่คือขึ้นไม่ได้ ไป โดดไปถึงสูง โคตรเท่ เอาเรื่อง เอายังไงดี ค่อยๆไปนะครับผม ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเป็นช่วงเช้าๆแล้วเฟโรก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย เราจะไม่ดูสแต็กของ คนสองคนเลยนะ ว่าเขาบวกเพิ่มอะไรบ้างหรือเขาไม่ได้บวกอะไรเลยนะผม โอเค น่าจะอยู่ในห้องนี้นะ เราต้องจอด หน้าตรงนะผม ก็คือตรง นี้นะ อ่ะ ลง อืม อืม อืม
I gotta slow down.
อืม อืม หน้าหงายไปดิ โอ้โห มาพึบเลย อะไร อะไร โอ้โห โอ้ โห
Gotta make sure it's dead.
โคตรโหด นั่นแน่ นั่นแน่ มันไง นี่อ่ะ นี่อ่ะ อือหือ อือหือ ความ อือหือ เน้นเน้น เห็นแล้วสะใจ
You never do get used to the smell.
แต่ก่อนอื่นเลยนะ มันจะไม่สะใจถ้าเราไม่วางรีบวาง ระเบิด
I've got some dead folks out and about.
ลงไป อุ้ยกดผิดแม่งไงวางสองอันข้างๆเลย
That worked great!
โอ้โห อือหือ เอ้าเฮ้ยยิงอะไรวะเนี่ย เออ โดนเว้ย เอาเฮ้ยทิพหายละติดโอ้ยเต็มเลยรถกรู <laughs> เต็มหน้ารถผมเลย เอาแล้วด้านข้าง มากันพึบบอกเลย แน่นชุด ยังไงดีไม่มียาด้วย ไม่ได้พกยามา โคตรเยอะ โอ้โหเยอะจริงครับ เยอะมาก โอ้โหไม่อยากจะสื่อ เอาเว้ย
Reloading.
เอากระสุนหมด เยอะมากอะ โคตรเยอะ จะมาอีกไหมเนี่ยตรงนี้
It's damaged.
เราสามารถถอด แท็ก
Just gotta keep at it.
เฮ้ยผมรู้แล้วผมทำอะไรดี ผมต้องอัพบ้านว่ะ อัพเลยนะผมอุ้นเด็กเหลือศูนย์ว่ะไม่ไหวไหวถอดออกก่อน อัพเยอะเกิน เราต้องไปหาเหล็กเพิ่มมาสักถุงหนึ่งอะ ไม่งั้นบ้านเราของซ่อมพังหมด
Reloading.
เหล่าชาวแก๊ง โคตรเยอะ <laughs> นี่มันเหล่าชาวแก๊งนี่หว่า ไม่ต้องกรีดพี่มาทุกวัน นี่ไง อืม อืม
Time to reload.
เอาเฮ้ยหมด โอเค เราบิวของเสร็จแล้ว ไม่นับฐาน มันแตกยากเหลือเกิน เอาละ วิธีต่อไปนะฮะวิ่งครับรอหาเลย <laughs> รอหาเลยครับวิ่งครับ วิ่งไปบ้านหลังนี้นะโอ้โหด้านหลัง อะไรวะนะ
I have to rest.
โคตรเยอะ ไปแล้ววุ้ย โอเค เอายามาก่อน เราไม่มียา <laughs> ไปแล้วไปแล้ววิ่งล้อวิ่งล้อข้าง มันยังวิ่งตามไปเนี่ย <laughs> เอาเรื่องจริงๆพวกนี้ โอเคไหมน่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะโอเคอยู่ โอ้โห โอ้โหยังเยอะอยู่เลย โคตรเยอะ
Hello, freaky zombie.
มาฮัลโหลได้ตอนนี้ จะโดนกระทืบตายเอานะเพื่อน โอ้โหซอมบี้เยอะมาก เยอะโคตร ค่อยๆย่องไป ดูเหมือนมันจะเข้าไปด้านในนะ ไม่ไหวเลยนะตรงนี้ อย่าพึ่งเข้านะโว้ย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ให้เราได้ย่อง เดินอ้อมไปก่อนผมจะเล่น play safe นิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า บางทีเราตายหลายครั้งเนี่ยมันทำให้คนสำคัญเราจากไปอย่างไวนะ ผม
Plague zombies in all directions. Better be careful.
อะไรวะจักรนัดอะ โอเค ผมจะเล่น play safe นิดนึง ค่อยๆย่องเข้าไปนะฮะ แล้วก็โอ้มีคนต้องการ ของ
Far with all this.
และปืน มีดอันนี้เอาไหม กระเป๋าแป้นนี่ทิ้งไปก่อนแล้วกันเอามาเนี่ย ระเบิดอีกลูกหนึ่งนะ ที่เราจะไม่ได้เก็บ ที่นี่จะมีกระสุนปืนนะผม โอ้โห จะไหวไหมวะ ซอมบี้ก็เยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่ไปไหนเลย จุดนี้ เราต้องล่อให้เขาออกไปอ่ะ
No way I can fit this.
เต็มเหรอ งานงอกแล้ว เราเคมที่นี่ไม่ได้นะเพราะว่าซอมบี้มันยังเยอะอยู่ เราไม่มีประทัดนะในการเคลียร์ ก็เป็นอะไรที่ลำบากนิดนึง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ปังยัง ที่เก็บเสียงโอ้โหแจ่มๆเลยนะ โอเคเราเปลี่ยนปืนแล้วก็ใส่ที่เก็บเสียงอันนี้ สวยงามมาก แล้วก็ยกปืนนี้ขึ้นมาก่อน เอาแล้ว
Think I just put myself on the menu.
เอาแล้วไง งานงอกครับวิ่งดีครับ รอหาอะไร <laughs> ซอมบี้มันเยอะขนาดนั้นใครจะไปอยู่ รถเราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นรถไปก่อนแล้วกันโอ้โหโดนระเบิดกันไปทั่วหน้า <laughs> แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อน อะไรครับ เอาเฮ้ยแหมแล้วเข้าล็อกพอดีเลยนะ <laughs> ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ เฮ้ยเบรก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 โอ้โหมันเด้งข้ามไปเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวท้ายๆเราไป bounty ไหมเรายังไม่ได้ไป bounty เลยนะผม อยากไปดู bounty นะแล้วก็เอาของไปแลกบ้าง
I appreciate that.
ไปกลับบ้านก่อนได้ ชิวๆสักนิดนึง รถคันนี้มันขับดีเว้ย ผมใช้งานตลอดเลย ปึ๊บจอดให้เป็นที่เป็นทาง แล้วก็ เซตของเข้าไปด้านใน รู้สึกว่านี่จะเป็นของ quest นะ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้นะผมเดี๋ยวผมขอเก็บ ยาเก็บของก่อนละกัน แล้วก็อย่าเติมน้ำมันรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอดู quest หน่อยนะ quest เขาต้องการเท่าไหร่ เหมือนเราต้องกรีฟของให้เขาก็คือตรงนี้และตรงนี้ก็คือ bounty โอเค
On my way to you.
ระยะใกล้ bounty เลยนะสบายมาก เราวิ่งลาดมาตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ของ bounty นะ เดี๋ยวผม ไปที่ bounty ก่อนดีไหมไปที่ bounty เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลนะผมก็คืออยู่ด้านหน้านะ แล้วก็จะได้ของมาด้วยนะผมแล้วก็อย่าเอาของเนี่ย เอาเลย bounty เดี๋ยวเพลินเพลินเพลินไปหน่อยเลย จอด จอดประชิดเลยนะเพื่อน
Hello, my friend.
ว่าง่าย
Would you assist me with this?
ได้ดาบมาแล้ว
Goodbye now.
อะไรครับ อะไรครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู status นะ คนนี้เป็นไงบ้างคนนี้โอ้โหเรื่องอารมณ์นี่คือจะติดลบค่อนข้างแย่นะผม อารมณ์ของเขาจะเป็นในส่วนที่แย่มากๆนะคนนี้ อาจจะทำให้ ส่วนคนนี้ ซึ่ง skill การขับรถนะผม จะบวก10นะ ถ้าขับรถ light ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็นรถเก๋งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คนค่อนข้างดีมากสำหรับการขับรถนะ แล้วก็จะ มีโบนัสอารมณ์นะฮะ แล้วก็จะลบ3เรื่องอารมณ์อีกนะฮะโอ้โห ค่อนข้างขัดแย้งกับอารมณ์ตัวเอง
Greetings. I expect you could help with these bounties.
<laughs> เป็นคนสอง บุคลิกยังไง ก็จะมี quest ให้ทำเยอะแยะเลยนะผมก็ บางอย่างก็เคยทำแล้วนะ ประมาณนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็เคยทำแล้วนะผมของพวกเนี้ย
Goodbye now.
ผมค่อยทำนี่ละกันนะ เดี๋ยวเราไปลุย quest ก่อนละกัน ได้ดาบมา มันเป็นไงวะเนี่ย
Better not have to run carrying all this.
มันเท่แค่ไหน เอ้ยเราต้องใช้อาวุธอันนี้ครับผมเพราะว่ามันตรงกับ concept กับ quest เรานะ quest ที่อยู่ด้านบนนะผมที่เราต้องฆ่าซอมบี้ด้วยไอเนี่ย70ตัวนะฮะ มันตรง concept กว่า ถ้าเราลงไปกวาดซอมบี้นะผม ถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไปกวาดเลยแล้วกัน ลงไปโอ้โหเยอะว่ะ กวาด เอาสิเอาสิ ลงไปโอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โหไม่แตกสักทีวะ โอ้แตก3โอ้โหเบิ้ลเบิ้ลนี่ไง เอาให้เสร็จในวันนี้แหละ โอ้ยหลบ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 โอ้ย เหนื่อยวะเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ย แรงที่สุดท้าย หลัง อะไรเสร็จแล้วครับผมบอตี้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อะไรวะกูเหนื่อยเฮียเพิ่งใจเย็น ไปบอตี้ก่อน เอาของไปส่ง เราจะได้ของเพิ่มเติม ปึ๊บไหนวะ บอตี้บ็อกเลอร์อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยน่ายกเลย <laughs> ดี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  ว่าไงครับผมมาอีกแล้วครับผมทำเสร็จแล้วนะหลังจากที่ดองมา นาน
Might we chat for a bit?
อันไหนวะเนี่ย อันนี้อ่ะ
Better lift this.
งอเป็นเงาเท่ โคตรเท่ พับหัวเข้าให้ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้แดง นี่อ่ะ
Slow down.
นี่อ่ะคว่ำไปดิ เอาสิ นี่อ่ะ
Rest.
มาเยอะเหรอ มา เป็นอาวุธในส่วนของอะไรวะ อ๋อเป็นอาวุธหนักนะผมเหมือนกันใช้ได้นะ ป่ะเดี๋ยวเราไปที่ quest นะครับ เฮ้ยเจอกระบะมาเพื่อนๆเชฟลงเหล็ก นี่ไง เจอเชฟเจอกระบะว่ะโคตรเท่ มันเป็นรถอ๋อรถเกรดด้านหน้านี่เอง รถเคลียร์หิมะใช่ไหมหรือยังไง เหมือนรถองค์กรอะไรสักอย่างนะ ไปส่ง quest นะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องไปหา supply เกี่ยวกับ พยาบาลแล้วนะฮะ ของเราขาดแคลนมาก มานี่สิ
Hi there.
จะให้ช่วยอะไรก็มานี่ โอเคเรียบร้อยนะ
Shucks, I sure appreciate it.
Sure thing.
เคลียร์ไหม
You be careful out there.
เราสามารถเอาเขาเข้าบ้านได้แล้วครับผม ผมมีตังค์อยู่ 1,000 นะผมเดี๋ยวผมซื้อน้ำมันตุนไว้แล้วก็กล่องซ่อมนะครับ แล้วก็ขอเหล็กสักนิดนึงนะฮะเหล็กสัก2ถุงเลย เราจำเป็นต้องซื้อนะผมเพราะ ว่าการหาเหล็กมันค่อนข้างที่ลำบากนิดหน่อยนะ
Good to see you. Come take a load off. I think we can help each other out. All right.
ป่ะเลเกอร์ เดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บนึงนะผม โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนละกัน อย่าพึ่งน้ำมันก็เก็บตรงนี้ไว้นะครับผม วุ้นที่เก็บไปก่อนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็ขอบคุณมากผมที่ติดตามและรับชมเนี่ยก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะ